อ๋อ,อนเนาะกะอากาสบายดีพเพื่พี่น้องกันอีกเพียงนึงพี่น้องเยเนาะหลังจากที่อ่าระบุญได้มอบให,ให้ทางขอบคุณทองอื่นกับฝนตกลินพอดีพี่น้องเลยฝนก็นำล้นจนว่า,านำไหลน้องพี่น้องเนาะ อ่านี่ก็คุมไว้เพราะว่ายังบ่ทันเฮ็ดอ่าที่อันนั้นอ่าตัวมุงนั่งเนาะโหน้ําก็เต็มดุมอยู่บดนี้บ่ต้องโยกบ่ต้องม้บดนี้แต่อ่าตักอกขี้รถบดนี้เนาะโหเต็มดุปลอสิฝังในอบ่่นี่บ่ตลุยต่อเด้อบดแม่นอือๆโห อ๋อวันนี้ปรชมเอาว่าวันนี้อันเทสจตีดมันบ่ตั้งเช้าขึ้นแล้วก็ไรเทเลยนอ๋อยันว่าเอาน้าในในอในอันลุ่มเลยว่าเอาว่าไปเอาน้ามนในลุ่มแต่ไร้วัฏย์มันพื้นมันสจะเปลี่ืนกันอืมลงไปบนน่าดินมันลุ่มมันลุกด้ยโอ้อันนี้กับปชมปูนตอนนั้นฝนตกป่ะที่อ๋อดิ้นบ่ไหลไปเบิดเนาะใส่น้าอยู่บ่าตอนนั้นน่ะใส่อยู่วันนี้กลายเป็นเละเลยวะเละเละพอาะ่นี่ แม่พ่ออ๋อกะสิบ่แห้งนาะมื้อนี้เนาะแห้งอยู่บ่อือต้องมาเลยว่าแห้งเด้อพุ่นแม่นบ่บ่ต้องาแงเลยคของป้ามนี้มันแข็งบ่แข็ง้ถึงน้มันแข็ง่นะอือเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นเทก่อนใล้อยกขึ้นได้บ่น่ะอ๋อบ่ได้ใอันหิวใคุใหยังเนาะ ยกล่อใช่เลยโอ้โหตกเศร้ากันนลุยต่อเลยทางอนน่างกันเลยทางกัได้คานหนึ่งนาอ้สองคานเลยสองคานเลยอนนั้นเนาะเล่ไปเพราะไอ้เล่พราเนาะว่าผลตกคำ แล้วนี่แหละพี่น้องเฮ็ดหน้าพ่นพุ่นปูนแล้พ่นมาทําเออผสมปูนแล้วพ่นทําน้ําพายุอ่าบังเอิญแบบว่าตอนอันบ่บ่ทําได้ใส่อันตอนที่ว่าสิใส่น้ํานบ่ทได้ตกอใส่น้ําแล้วพ่นตกบดนี้มันก็เลยกลายเป็นน้ําตวงๆคืออันน่ะประเดกครับบดนี้เะคัก่แต่ว่าแห้งหรือเนาะอ้ายเนาะ โอ้กแหนแงะอมาแต่วันมระเมันไหลมันไหลมันไหลออกอันว่ารอดเนาะมันจกรอดกะหูน้อยแต่จะรอดหูันั่นแ่แต่ว่าเจ็บคักไ้มันเหลวนี่เนาะ้หุนทามาเลยเทนี่เล้วก็ะเม็นหวนพืนกลับบ้านออ พุ่นน่ะถ้ามือมาพุ่นน่ะจังไดแกแบบเนาะถ้ามือไหนมาจเป็นแก้แบบในปลาตกาตกมุงแล้วพุ่นบาดนี้จังมาพอมาเจอกันอีกอเพราะว่าต้องเฮ็ดให้เฮ็ดนะแต่ละคู่แต่ละคนเนาะดูมันดูมัน่บ่บุญมันบ่เอ่อเมียเฮ็ดแม่นเฮาบ่ได้เฮ็ดดยทาเนาะอ่ากามีเงินกให้เพิ่น จ้างทาราบมี่กับแมนบม่ได้จ้างเนาะดำเองกันะลยชวนลายก็ได้อ่าเดี๋มาเฮ้ยฮะตอเขาอีกแต่ว่ามันนั่นกันเลยแต่ว่าคานในพุ่นต้องในเอ็นหิวปูนเนอาได้เนาะหิวเแน่นสุดว่ามันอยู่ข้างในยกล้ออะไดรนี่ยกล้อเลยนี่ มือนีแล้วเทคานสองมือพอดีมือที่สองบาดผลตกคำแหง้งเ็ดให้ปูนเหล็กเลี้ยวเน่หน่อยนึงอพอปัดพออันอันมีมีไดเปิดนำ้ำสบายบาดผลตกคำแห้งได้ตอนเมื่อันที่ว่ายกนำ้ำบบ ได้บรรยลดฝนบตกอ่าตอนนั้นน้ำไหลลุ่นไหลลวงแล้วบัดฝนตกมาใส่แบบอ่าน้ำมีใส่ก็มีบัดแบบแม่น้ออ่ามันเป็นภัยธรรมชาติเนาะอย่างมาตอนไหนก็มาแต่ว่าปูนมันเลวมันเละนี่ก็ถือว่าโล่งง่ายนะนะแต่ว่าเขานั่นยังไงแล้วเกินไปนะเล็กเลวเกินไป ปลาปูผสมน้ำเด้นอย่างอ่างทำแบบนี้อ๋อนี่ผสมเพิ่มด้วยน,นี่นะปลาแล้วมันอ๋อนี่เด้มันก็นมันก็อยากไล่ล้นออกแบบนี้เนาะเหลวโคตเมีนยนอย่นุ่ยน่วยๆๆนะน่วยออกนะมัน,น,นต้องแขวนตัวน,นี้นี่มันเห็ดไทยมันซึมออกลายฮะเนี่ยซึมออกลายจากปกติที่ว่า นั่นมันกัดที่บริไลออกฟานนี่น้อยเนาะดนขั้นนิ้หน่อยหน่อยข่าวว่ามีงบเนาะเอาดินเข่าดูว่ามีดินจกดินจกเนี่ยอยากเป็นไปได้ยากอยู่นิดน้อยเนาะยากเนาะมีแต่ดินทรายเท่านั้นที่จะเอาเข่าตอนนี เพราะว่าเพราะว่านั่นก็เป็นเอาเข่าได้เลยนะเนาะอ่ามีงบอันนั้นข้าวไดมืออื่นข้าได้เลยอ่ามืออื่นข้าได้เลยนี่ถามนี้ามีงบพี่น้องเลยเพราะว่าผมมีงบส่วนเอาดินเขาซ่อมขึ้นมาเลยถ้าว่าเป็นอันนับทรายแบบนี้นี่กะว่าจักจักรถอไออันทรายที่ว่าอันอันนี้นี่ข้ามยุคสี่สิบห้าสี่สิบห้ารถ รถล,ละรหัสเซนเนาะล,ละรหัสเซนวันชิบชีชิ้หารถก่อนเนาะ่จังหวัดทรายนี่นะมันมันเจ็บคักเนาะทรายนี่นะเอเอลงก็บถือว่าแบบฝนตกมาใส่ที่โอ้ยังเน่นคักแบบโมเตกเลยนะ ตกกัไปส้นพอผลเศร้ากับลุยต่อันื่อสิ่ประมาณอยู่เดืยวนี้มันมันหกหิปไปหาิบม็ก่อนหาิปหาเม็ดก่อนไอแอลโหลหมีมีาเม็ดก่อนนะฮะหลดหนึ่งาเม็ดก่อนอ๋อหลดอันนี้หน่อยจีบโลกระชา่เม็ดก่อน หารลกะสิบหาสิบหาเม็ดก้อนเป็นสีิบหาก็สิ้เจ็กก็ชิลายรถอีหอกหล้วนะอ่ะลายเป็นเงินกับจิประมนหาหกล้านบ่กลัวด้วถ้าจะขป้นปอกฮะกลัวเลยเนาะ 700 nghìn lạng. Oh. 7, 8, 9, 10 lạng. Kiếp lận ha. Thì bà nát nương, nát nương. đi này, thửa đất này thế nương này nó. 8, oh. uh. 9, 9, ah. 7, 9 lãn, 10 lạng. 8, 9 lạng. 10 lạng. พามันเป็นดินทรายนี่เนาะมันอยากแพงอยู่แล้วเนาะดินแพงดินนี่มันกคือดินอันที่ว่าทั่วไปดินแบบมันมาพันจกนี่ถือว่าทึกแต่ดินนี่ดินใราลายมันก็ถือว่าแพงอยพอเป็นดินอันเป็นดุลมันเป็นดินทรายก็เดนเด้อ์หมอกมอยสไลแ์เนี่ยใช่ไหม ขนาดอันนี้มันทำได้ตีได้เนาะเละขนาด,อ,นาดอันนี้มาทางนี้กับสร้างสร้างหักหัวดินเา cái sàn mặt sàn mặt chồng còn trạng theta này nó. trạng vay đấy. vay đấy. bắn hoa oh. cái à, à, à. à, à, này lưu sai nó. เข้าพาไปโบสถ์ไปโบสถ์โดยโดยลืมาเป็นวันจกิดเลยโออ๋อไปอยู่บ้านไหนจ๊ะเนี่ยทั่าไปแค่บ้านเกิดที่บ้านนาแกเจ้าควนอ๋อเดี๋ยไปอยู่น้องเมียอยู่บ้านทู่เมืองใต้บ้ทุ่งเมืองใต้พู้โดยก็ใต้บ้านเมียอยู่สวรรค์พู้ ีเทคาอัปเดตหลังจากฝนตกนยส่วนคนออกมาดุยตอดุยตอวันนี้มันล่างตีนล่างอย่างก็เป็นอ่าขับรถฮอเทือดบัตรนี่เห <laughs> ตก,กา่าเห็ดหน้าอยู่ว่าเจ้ากะมือเงิดมือเลวสีดำอ้าเอ,อ้าขึ้สีดำไว้แท้ก้าจวยาาเลย โอ้เจ้าน้ำมัใช่น่ะมันอยู่สายน้ำคัมโอ้สายน้ำคัมมีตลอดได้น้ำบ่เลยมีตลอดปีอืมบ่ไงเห็ดอนาเส้งก็ได้บ่ได้หนังบัวงามมันหาบัวงามพอจังว่าสีดำมันได้ฉันั้นเป็นสายน้ำคัมบ่างบัวอึดน้อมเนาะคนอื่นเพิ่นเห็ดอยู่บ่ะนาเส้งนี่ เฮ็ดก <S it> <liter ate> ับยุทงยีหนาทงแบบยุทุกคนบิ้งหมดแล้วบิ้งหรือแม่แต่ว่ามันกับโมงามเนาะกต่งามนะทางนี้นะงามบ่หน้าทงแม่นะถ้า่าใกล้มันไอ้ดินโมงามค็กยเป็นหน้าโค้ทั้งแบบมันมันมันน้ำบ่วเทิงเนาะถ้าเฉ็ดดีๆก็ต้องดูดใจให้ตามเพียงพอเป็นหน้าดีใจหรือไม่โมงามเป็นหน้าดีต้มเลยเป็นหน้าทงหน่ะเก็จะเห็นหน้าแจ้งน่อยนะเนยอย่างหนึ่ง น้าม on so ันกับเงาพ้นนี่มันไปอังหันเนี่ยคือใกล้ชิเริ่มดำหน้าเลยเนาะเจ้าเจ้าได้่ะมือได้จ้ะยังไม่ตกใจเราไปให้โคกเราไปนักโคกแบบนู้นอ๋ออันมาต้องการในมิติเจ้าว่าสิดำนะโอ้สหิดำก่อนหมูเลยเนาะขี่คอกินข่าวมั่ช่างแล้วะฉีนี่เบิ่งช่องเลยแต่ทั้งทั้งบ้านนี่เขายังไม่ได้กล้าอยู่เลย หนาน้าหน้าใกล้บ้านนะแต่ว่ายังบุทันได้นะแม่นเลยบ้านก็บ้านโคกงหน้ามันหนาโค้งใกล้บ้านอยู่แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ไอ้ตรงที่ว่ามันฝนบ่ตกนี่แหละตกแล้วมันก็บกไวเนาะถ้าว่ามันตกขึ้มือก็แป๊บเดียวว่ามันเป็นหน้าบ้านหน้ามันไหลลงจากบ้านอยู่ทางนั้นคนสฉดำหน้าแล้วบันนี้แต่ว่าฉดำหน้าแล้วคุณจักรจะได้มาหมู่บันนี้จ้างคนโอ้จ้างเอาวะ จ้าสามตาดำสามมือดำจะคนไหนหกคนอย่แลค่ะหกคนอ๋ออ่าๆคนไล่กันแล้วไว้เนาะแล้วก็มีเงินก็สมทบจ้างเข้าไปนำมาหนีิก็ถือว่าอ่าเลี้ยวไว้เฮ็ดท่งเดียวบ่หน้าท่งเดียวเฮ็ดตกตุบุตพร้อมกันไหมครับเขาตกเดี๋ยวเล่นว่าก็ตกแล้วก็มีเพราะว่ามัน ยันดำประทันเด้โชคร้ายบบดเดียวน่ะมันจะเป็นช่วงวันช่วงบ้านนะออเแต่ว่าเอาตกอนตัวนั้นนะเอาไว้ใส่ทั้งอันว่าอันนารองเนาะตัวที่ว่าตกก่อนหนึ่งแต่ยันแบบว่าเอาคนบมมีแล้วเอาจิตระดามเบงแล้วมันจะ้ามันกล้าบ้างก่อนหรือเปล่าเออแมนเยอะแมนเยอะข้าตัวนี้แล้วเดี๋ยวจะตัวนี้ยาวพอดีตัวนี้ยาวพอดีเลยต่อเนื่องเลยเล็งเร่ง เ่งมือเรงมือสาม,มอื่นช่ดำหน้าเลยเจ้าล่างมูจะอันปูนไปจกขีตมต่ออื่น <ฮะ S 1> จกขีตม,ม,ตมเล่นขีตม,มนุนแหดังชูฟ้าเอาหน่าชูดินเพื่อนว่าอีดีบาทนี่เดด่อนผมมีย้ำยุทผมีย้ำยุดแนมะ oh ja, นยุดข้างอะบเห็ดกะบ่อะกินขางนอก แม่น,น,นอาชีพเขาเป็นอาชีพลักก็คือเฮ็ดน,นาอยู่เนีย่ยเรามีหายมีนาเฮ็ดก็คือต้องซื้อหาเงินซื้อกินมันยังยากทาไปง่าย ได้แล้วหลบหลบหลบทานข้างนอกก่อนนะแม่นอาคูหิวเขาในมีน้อนนนยเนยาะที่นนะว่าไวอยู่ได้นี่ถา้าฝนมาตกอีแล้วแล้วปลาในน่อยเนาะนี่มัน,นะนเมื่อแล้วปลาเมื่อแล้วถ้าฝนมาตกนี่ฝน,นตกก็เลยลบฝนอยู่ ริมตัวนอกไงใช่ล่อหามใส่ไว้อยู่ตัวตัวซีซ่าคือตัวไหนอยู่ปูนเนี่ยอยู่ปูนยางขวมไปขวมมาเหลืนะอดเดือนสองสามสี่ห้าห้าขามข้างในห้าขามหกข้า,ขาตงตัวนี้จับเดียวกันแรกแหละ นะเหมือนไม้อ,มอ,มอ,มมอีกแล้วนี่อีกเบเ้ิงแล้นี่ใกล้แล้วนี่ไม้อีกแล้วนี่คนนี่ละไม้อีกแล้วนี่ เดี๋ยวเลวแบบนี่แต่เกาเทาพื้นองเนาะเดี๋ยวเลวแบบนี้เขากวดสบายเลยกวดง่ายมันเละมันเลวนี่คือเวลาข้าเทพพืนสบายกวดอสง่าวอย่น้วเลาเยกฮมีช่วนมื

ใช่แล้ก็ปับระดับน้ำอเอาไปแต่เขาหรือเปีออบบ่อย,ย,ย,นยนคนละฟังคนละฟ้า ผักหัวผสมไปเพรทะเดียวแล้วเนาะมันจะไงเอากระทังตักขอกแถวไปยังยังไงขอกแถ ก้ารไงเกามนนะขก้าใหญ่เนาะใครเรกามใหญ่หิวปูนกันนะอปูนแล้วยามือนอนพูด้วเนาะตอนหิวยังไครอยู่ตอนมือนอนพอนนวเินนอนข้างอวยนะปวดแขนด้ยฮะ ล้วใช่ไหหลังจากที่เทค้านแล้วก็คือถาว่ามีดินก็คืออยากเอาดินเน่นดินนี่แหละเขาก็ได้เนาะดินนี่แหละเพราะว่าตัวดินนี่คือช่วงนี้ก็น่าฝนก็คือมันจะเจ็บเพราะแต่ปัญหาก็คือเรื่องงบเช้าเขานำน้องมาบุญกับบ่มีเนาะงบเอาดินเขานี่ละกันบ่มี แล้วกดินนี่ก็ดินแบบนี้กับโบมีเนาะก็คือไปหาใช่ว่าหนานี่ยเป็นโม่จากจกแล้วถ้าว่าหนาเร่งก็เนี่ยนะมันมีดินจกอ่าเป็นจกนองนะครับเป็นคลายดินเนาะอ่าถ้าว่ามีอ่างบเขามากกับนานะจะเป็นทรายตัวนี้พี่น้องแต่ว่าก็ทรายลายพอสมควรอยู่พี่น้องเลยเนาะอาจจะเกือบสิบล้านคนหละพี่น้องเลยอเพื่อที่พอนี่เนาะหลายรถอยู่ เพราะว่าดินข้าวาก็แม่นทั้งสร้างเพิ่นมามุงอีหยังกะมันก็สิได้แจบพี่น้องเนาะฝนตกใส่กสิบ่ได้มาน้ําพร้อมดูสบายอีแบบนึงอ่าแล้วเพิ่นก็สิได้ก่อขึ้นเลยนะพี่น้องครัว่าทีอ่ากอแล้วดินก็สิว่าเข้ายอีกเด้พี่น้องใหญ่พี่น้องเือนว น,นี่ห้องสามเมตรหาซิบไปหมางนี้นะสามเรหาซิกว้างกวงกวงใหญ่ใหญ่กว่าที่ผ่านมาเลยเนี่ยรือนหลังใหญ่กว่าที่หลังพี่น้องเลยอ่าคุณละตอนเกี่ยวข้นโค้งห่างอย่างเดียวนี่ใหญ่อึ้งตึงเลยไหนพี่น้องเลยจะสวยงาพมพท่าไหร ไปเสียละไปไปเสียเลยโอเคจ้ะเราเนกับสิกาะจบคลิปได้ชั่นนี้ก่อนเอาเลยเนาะดี๋ยวไปเกาไปเจอกันคือเก้าขึ้นเดิมเนาะถือว่าเมื่อสุดท้ายทั้งไอ้างเคนมาเห็ดเบี้ยดีไปหาตุ๊กตาทุกบุ้งนำให้ลำหน้าก่อนผู้จีลำหน้าก็มีเนาะอีกทีที่หาเมื่อสีมาดําเนินการต้องเอาเลยตรวนี้ก็สักเด็กเห็นให้เห็นนะทั้งนี้ก็ បងហួអាน้ําពេញទៀតបងអើយเนาะអស់ប៉ះចាទឹកវាសបាយដល់ដល់បងក៏តាមគេបໄວ້เนาะឲ្យនេះក្រឡយតាមទួមមកដល់អា มาดิชาเอาอสบายดีโอ้สดให้เรกอึ่งเคะเราเราอ่ะอปุ๊บเมอ้าไปแจกไปแจกนอเยเลยเลยปปป้าดมาวันนี้มันคาโรดบานนเป็นโรดบ้านเนาะถว่ามันเนียดนี่ยกะคนโมโต๊นี่กะถือว่า มันสิบลมบ้างไดแต่ว่าถ้าว่าฝนตกก็มือก็อมือนีอม่มัน,มนลมมัดได้แทนน้องอ่ะสบายไม่นี้ไปก่อนเด้อน้องเนาะกลับไปเพื่อ,นะอไปอเจอกันคลิปหน้าอีกคือเก่าคือเดิมเนาะตั้งวัชจันกะล้อมๆมองๆอ่ากับตุกเพิ่นนี่แหละพี่น้องเลยจังใดเอาจังใดต่อมันหัวเบาด้วยจังใดอ่าเนาะไปเด้อเด้อว<ด>ัชจริงเด้อสบายดีเด้อเนาะสบายดีอ่ะเย่งตุบต่อไปพี่น้องเลยไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีฝนมาอีกแล้ว